ครับก็สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ จะมาสอนวิธีการติดตั้ง หัว lnb Universal นะครับที่ต่อเข้ากับจานของ จานทึบนะครับจานทึบหรือว่าเป็นจาน เค ยู นะครับผม ตอนนี้ทุกทุกบ้านนะครับที่ใช้ก็คือว่าเป็นหัว lnb ตัวเก่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวตัวใหม่เป็นหัวของ Universal นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนมาใส่นะครับในการขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ติดตั้งง่ายๆครับผม ก็คือใส่หัวนะครับหัว Universal เข้าไปนะให้สุดนะครับให้สุดด้านนี้เข้ามานะครับแล้วก็ พยายามดูที่อ่า อาร์มนาฬิกานะครับที่สี่นาฬิกานะครับผมประมาณสี่โมงเย็นนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะทำการล็อก หัว lnb นะครับให้เรียบร้อยนะครับผม
ถ้าเป็นจานเล็กอย่างนี้นะครับ ลูกค้าทำได้ง่ายๆครับ ที่บ้านก็คือว่าหน้าจานเราปรับตรงอยู่แล้วนะครับ เราแค่เปลี่ยนหัว lnb เฉยๆนะครับผม เพื่อเป็นของ Universal นะครับซึ่งสามารถรับได้นะครับ เราก็จะล็อกหัว lnb ให้แน่นเรียบร้อยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ
ต้องอยู่ที่สี่นาฬิกานะครับสี่นาฬิกาครับผม หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาต่อวัดสัญญาณกันดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ต่อสายสัญญาณเข้ากับหัว lnb นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือวัดนะครับเครื่องมือวัดที่ใช้กับของบริษัท leotech นะครับผม ทั่วๆไปช่างทุกท่านต้องใช้นะครับ นี่ครับ ก็คือว่า ของ เค ยู นะครับ เค ยู ก็จะมีอ่าเวอร์ฮอนะครับผมให้เราเช็ค ไปที่สัญญาณที่ตอนนี้นะครับเราเช็คที่เวอร์นะครับผม ช่องเวอร์นะครับ พอเรานั้นเราก็จะดู info นะครับดูระดับความแรงกับสัญญาณนะครับผม ระดับความแรงของสัญญาณถ้าเกิดว่าความแรงต่ำหรือสัญญาณต่ำนะครับให้ทำการปรับ ปรับเอนได้ที่ จานดาวเทียมครับ ปรับก้มเงยนะครับหรือว่าปรับหาสัญญาณได้เองนะครับเพราะว่าจานตัวนี้มันเป็นจานเล็กครับหาง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณของอ่าฮอนะครับที่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ กลับไปดูที่สัญญาณของเวอร์บ้างนะครับ สัญญาณของเวอร์นะครับมันจะเขียน อ่าอันนี้เป็นฮอเป็นฮอนะครับ แล้วก็ดูที่เวอร์ เวอร์ปุ๊บ สัญญาณจะได้ประมาณอ่าห้าสิบหกสิบนะครับผม แล้วก็ไปที่ฮอนะครับ ตัวนี้สัญญาณ อ่าจะมาแรงนะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นการติดตั้งนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะดูช่องอื่นๆ เราก็ไป search เพิ่มช่องเอานะครับผม ตามนี้ครับ ก็คือเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม